พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโจครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
พี่ชื่อนุกค่ะ
ชื่อแยมค่ะ อยู่ปี 3 FIT ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวรุณคณะ FIS ค่ะ
ชื่อข้าวตอกค่ะ FIS ปี 3 ค่ะ
ชื่อไอซ์ค่ะ FIS ปี 3 ค่ะ
ชื่อยู CoE ปี 1 ค่ะ
ชื่อจุฬาครับคณะวิศวะ
ชื่อนิวครับผม มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ชั้นปีที่ 2 ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
ชื่อแว็กครับ อ๋อคณะ วิศวกรรมศาสตร์ครับ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
พี่พอจะทราบไหมครับว่า โครงการในพระราชดำริมีประมาณกี่โครงการครับ
คุ้นๆนะครับ แต่ว่า จำไม่ได้นะครับ
74
น่าจะหลายพันเป็นหลัก
ก็เยอะค่ะ
หลายโครงการค่ะ
โครงการของในหลวงมีเยอะมากครับแต่พี่พอรู้ไม่กี่อย่าง
ไม่ทราบครับ แต่ว่าเยอะอยู่ครับที่ท่าน ทรงทำเพื่อประชาชนครับ
พอจะยกตัวอย่างที่รู้ได้บ้างไหมครับ
โครงการแก้มลิง
กังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ
แล้วก็
โครงการแก้มลิง โครงการช่างหัวมัน โครงการ
เทียม
ฝนเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็ที่หลักๆที่ดังๆเลยก็คือฝนเทียม โครงการช่างหัวมัน แล้วก็หญ้าแพรกครับ
พอจะรู้ที่มันเกี่ยวกับวิศวกรรมไหมครับ
ไม่
กังหัน
กังหันเหรอ
กังหันลมชัยพัฒนา
เกี่ยวกับไบโอดีเซลหรือเปล่า น้ำมัน
กังหันน้ำหรือเปล่าพี่
เออนั่นแหละ
พลังงานทดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ
กังหันชัยพัฒนา ก็ทุกอย่างก็คนเราก็เป็นวิศวะเหมือนกัน
แก้มลิง
รู้ค่ะแต่นึกไม่ออก
อ๋อโครงการ กังหันชัยพัฒนาครับ
แล้วพี่พอจะทราบไหมครับว่ามีโครงการอะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับวิศวกรรมการสื่อสารหรือเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ครับ ที่ในหลวงท่านทรงพระราชดำริไว้
คุ้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทราบ
เอากันมีไอ้นั่นอะไรบอก
อ๋อวอกกี้ทอกกี้
ใช่วิดีโอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
เขาเรียกว่าอะไร
วิทยุครับ
วิทยุสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
นึกไม่ออกเทคโนโลยี
พี่ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เรียนผ่าน อะไรวะ
เรียนผ่านกล้อง
เรียนทางไกล
ใช่ใช่
ใช่ใช่เด็กเด็กบนดอยเรียนทาง
ไอ้นั่นอะที่ว่าจากวังไกลกังวลหรือเปล่าที่เรียน ผ่านโทรทัศน์แล้วส่งสัญญาณ ทั่วประเทศ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
พี่พอจะรู้จัก VR009 ไหมครับ
VR009 ไม่นะ
ไม่
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ รู้จัก VR009 ไหม เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ปวงชนชาวไทย รู้จัก VR009 คือเหตุการณ์พระสุรเสียงจากฟากฟ้า เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นจริง จากเหตุวาตภัยที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี มีนักวิทยุสมัครเล่นรวมกลุ่มกันออกไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน และได้ติดต่อเข้ามายังศูนย์สายลมเพื่อเตรียมการ ขณะนั้น พระองค์ท่านติดต่อเข้ามาเพื่อแนะนำวิธีแก้ไขที่ถูกต้องในการออกไปช่วยเหลือประชาชน และพระองค์ท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับวงการวิทยุการสื่อสารเป็นอย่างมากมายมหาศาล เนื่องจากในยุคแรกของการขออนุญาตใช้วิทยุสื่อสารนั้นทำได้ยากมาก ต้องขออนุญาตสภาความมั่นคงแห่งชาติ พลตำรวจตรีสุชาติเผือกสกล อดีตอธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลข นำความกราบบังคมทูลขอพระราชวินิจฉัย และพระราชทานวินิจฉัยให้ใช้วิทยุสื่อสารเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ โดยให้มีการจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องแอบใช้กัน จากนั้นจึงมีการจัดตั้งชมรมวิทยุอาสาสมัครขึ้น พระองค์ทรงทุ่มเทเพื่อประชาชนชาวไทยของพระองค์เป็นอย่างมาก จะเห็นได้จากเทปบันทึกภาพบรรยากาศห้องทรงงานข้างๆห้องบรรทมของพระองค์ได้ดังนี้ครับ
After the day's visible work and activities are over, the king can spend 4 or 5 or even 6 hours alone in his study at night, surrounded by teleprinters, radio sets tuned into police or army frequencies, and other communication devices. He debriefs himself on the day and plans tomorrow's trip.
Why do you have all these radio sets everywhere, all these receivers, transmitters, telexes? What are they all for?
Well, communication. I think that <laughs> you should know that radio is for communication. I don't have television here.
Now, I've heard people say that this is your personal intelligence network.
I wouldn't say <laughs> intelligence, but sometimes it is very, very useful. Sometimes when you know about the news of some disaster hitting somewhere, you can help them very, very quickly. And that speed is the most important factor.